ครับก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็ ผู้ที่รับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะฮะหรือว่าหลังจากนี้สำหรับท่านที่ชมย้อนหลังนะครับคลิปนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมเองก็ลงพื้นที่อีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อวานนี้นะฮะเราก็ทำการลงพื้นที่นะครับเกี่ยวกับเรื่องโกโก้นะครับเพราะว่า ทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับโดยการนำของผมนะฮะที่ผมทำธุรกิจตัวนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เข้าระยะเวลาถึง6ปีนะครับเราเองก็ดำเนินในเรื่องของธุรกิจส่งเสริมอาชีพเรื่องเกษตร2 product นะครับอย่างที่หลายท่านก็พอทราบอยู่แล้วนะครับหรือว่าแต่หลายท่านที่ยังไม่ทราบนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะฮะสำหรับการที่ผมเนี่ยได้มาลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับทั้งเรื่องโกโก้ทั้งเรื่องของหมากนะครับวันนี้เองนะฮะผมเองก็มาลงพื้นที่ของในสวนหมากนะครับก็อยากจะนำเสนอนะฮะ สำหรับสื่อนะครับผ่านไปถึงทุกท่านนะฮะหรือว่าท่านที่ชมไลฟ์สดตอนนี้หรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังนะครับ นะแล้วก็เมื่อวานนี้อย่างที่ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารทั้งหมดในเรื่องของโกโก้นะครับวันนี้ผมก็เลยพาท่านมาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแปลงในเรื่องของหมากด้วยนะครับก็อย่างน้อยๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาในเรื่องของการที่เราเนี่ย มีในเรื่องการทำการเกษตรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เกิดมีความคิดว่าอยากจะปลูกพืชแต่ไม่แน่ใจว่าจะปลูกพืชชนิดไหนนะครับวันนี้ก็มีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับโดยการที่ผมเนี่ยพามาลงพื้นที่สถานที่จริงนะซึ่ง สถานที่แห่งนี้ก็เป็นลูกแรงทางบริษัทเช่นกันนะฮะก็ในเรื่องของหมากสูงตูดแหลมนะครับเป็นหมากหน้าขาวนะฮะก็ ตรงนี้นะครับเราเองก็มาเป็นบ่อยครั้งเหมือนกันนะครับก็เป็นของ ลูกค้านะครับที่แกมีพื้นที่อยู่ที่อำเภอของพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นเขตติดต่อนะครับระหว่างลานกระบือกับพานกระต่ายนะครับ เดิมทีทางเจ้าของสวนแห่งนี้นะครับ พี่ดิเลกนะฮะก็แกก็เป็นข้าราชการนะฮะที่แกเกษียณนะครับก็ได้มาทำการทำสวนในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็พี่ปานีนะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้าลูกไร่ของทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะส่วนในเบื้องต้นนี้ ที่ผมมาทำคลิปในการไลฟ์สดเนี่ยก็เดี๋ยวจะแผนกล้องให้ทุกท่านได้รับชมนะครับว่าการปลูกหมากสูงตูดแหลมตัวนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเพราะอะไรครับสำหรับบางท่านที่ไม่มีเวลาเหมาะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะทาง พี่ดิเลกกับพี่ปานีนะฮะแกก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แกก็อยู่ที่พิษณุโลกนะครับแต่ทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่สะดวกสบายนะครับเพราะว่าหมากที่เขาทำการปลูกนะฮะตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้หมากก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมเองมีจังหวะมีโอกาสมีเวลาก็ต้องมาลงพื้นที่เยี่ยมหลังจากที่ผมไปเยี่ยมที่ทางภาคเหนือแล้วนะฮะแล้วก็เมื่อวานก็ไปลงพื้นที่เรื่องของโกโก้ นะครับเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็มาลงพื้นที่เรื่องของหมากอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมแผนกล้องแล้วก็พูดคุยกับท่านนะครับเป็นระยะกันไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลงลึกในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับเดี๋ยวผมแพนให้ท่านดูนะฮะให้ท่านได้รับชมนะครับภาพกว้างๆนะที่ท่านเห็นตอนนี้นะฮะ ที่เราเห็นนะครับไกลๆด้านนู้นนะฮะ ทั้งหมดในพื้นที่แห่งนี้นะครับก็คือปลูกหมากนะครับเป็นปลูก ท่านจะเห็นว่าปลูกกลางแจ้งส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งท่านจะเห็นว่า มันจะมีการปลูกแซมเห็นไหมครับมีในเรื่องของต้นกล้วยมีในเรื่องของยางนา นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคนะฮะนั่นก็คือว่าหมากปลูกได้กับทุกพื้นที่ หรือลูกค้าพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ปลูกโกโก้อยู่แล้วนะฮะปัจจุบันนี้เนี่ยท่านก็สามารถที่จะ เอาหมากตัวนี้เข้าไปปลูกแซมได้เลยนะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าท่านจะมีรายได้ 2 in 1 นั่นเองนะครับก็คือรายได้2ทางนะครับ นะอันนี้ก็ที่ท่านเห็นนะที่ผมแพนให้ดูเห็นไหมครับไกลๆทั้งหมดเลยนะพื้นที่โล่งทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือหมากสูงตูดแหลมนะครับที่เกษตรกรนะครับคือทางพี่ปานีกับพี่ดิเลกเนี่ยแกตัดสินใจลงปลูกในเรื่องของหมากนะครับคร่าวๆตรงนี้นะอยู่ประมาณจำนวนไร่ก็อยู่ประมาณ3ไร่กว่านะฮะที่ท่านเห็นนะครับ นะอันนี้ก็ให้ท่านดูนะครับผมแผนกว้างให้ดูนะครับนี่เรื่องของหมากสูงตูดแหลมนะครับอีกหนึ่งรายได้นะครับที่ผมแผนให้ดูเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะลงลึกรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการปลูกนะฮะก็เดี๋ยวไปพูดคุยกันนะครับเพราะช่วงนี้ มันอากาศร้อนมากผมเองก็ต้องอาศัยในร่มนะฮะแล้วก็ ต้องยืนพูดในร่มสักนิดนึงโดยที่เราจะให้ท่านเห็น ภาพกว้างๆด้วยแล้วก็เห็นในเรื่องของหมากด้วยนะครับ นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยว เรามาพูดคุยกันนะฮะอันนี้ผมก็จะตั้งกล้องนะฮะตั้งกล้องแล้วก็ได้พูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดที่ท่านมาชมไลฟ์สดนะฮะหรือว่าท่านที่ชมย้อนหลังนะครับ นะฮะด้านหลังผมท่านก็เห็นนะฮะอันนี้เป็น background ที่เราเห็นก็คือเป็นในเรื่องของหมากสูงตูดแหลมนะครับที่เราทำการส่งเสริมอาชีพมาตลอดต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ คืออย่างนี้นะฮะผมเองก็ขอ ขอบคุณนะครับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นลูกไร่กับทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับทั้ง2 product นะฮะทั้งเรื่องโกโก้ทั้งเรื่องหมากสูงตูดแหลมนะครับตอนนี้นะครับเป็นที่แน่ชัดนะฮะอย่างที่ผมบอกเดี๋ยวขออนุญาตทักทายพูดคุยนิดนึงสวัสดีนะครับน่าจะเป็นพี่จินเนาะนะสวัสดีนะพี่พอดีมันก็ มืดๆบ้างอะไรบ้างนะฮะ ก็ถ้าผิดถูกก็ต้องขออภัยกันนะฮะขอบคุณมากนะครับที่ยังเข้ามารับชมไลฟ์สดกันอย่างต่อเนื่องและก็อีกหลายๆท่านที่ผมยังไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับที่ผมดำเนินธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ปีที่6นะครับเราทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือเรื่องของโกโก้นะครับซึ่ง อย่างที่บอกเมื่อวานนะฮะผมเองก็ไปเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ ไปทำการรับซื้อนะครับแล้วก็ไปทำการแนะนำในเรื่องการที่ให้มีรายได้เพิ่มเติมขึ้นนะเรื่องโกโก้นะครับส่วนวันนี้ผมก็จะมาโฟกัสพูดเรื่องของหมากสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะอย่างที่ท่านได้รับข้อมูลข่าวสารหรือว่าท่านเนี่ย ปลูกพืชชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับวันนี้ผมขอแนะนำเรื่องการปลูกหมากนะครับที่ด้านหลังที่ท่านเห็นนะครับหมากตัวนี้นะฮะมันเป็นหมากส่งออกนะครับหมากสูงตูดแหลมนะครับมันไม่ใช่เป็นหมากกลมที่กินกับพลูนะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจสักนิดนึงนะฮะถ้าเป็นหมากกลมกินกับพลูเนี่ยมันเป็นหมากเฉพาะนะครับแล้วตลาดค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะครับ อีกมุมนึงนะฮะสำหรับหมากตัวนี้เนี่ยเป็นหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวเนี่ยนะครับเขาเป็นตลาดส่งนอกนะคือตลาดส่งออกนะครับ ยังเป็นที่ต้องการอีกเยอะมากนะโดยเฉพาะณปัจจุบันนี้เลยนะครับที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับก็มีลงไปตั้งกันหลายจุดหลายที่บ้างนะฮะหลายที่ยังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพื่อทำการรับซื้อหมากตัวนี้นะครับหมากตัวนี้นะฮะเข้าไปทำเรื่องของกระบวนการสีนะครับสีทาบ้านสีย้อมผ้าสีรถยนต์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น snack ของขบเคี้ยวนะฮะซึ่ง snack ตัวนี้ก็จะมีหลายรสชาตินะครับจะเป็นรสโกโก้เปปเปอร์มินต์รสกาแฟอันนั้นก็ว่าไปตามเนื้อผ้านะครับก็หลายๆท่านที่เคยดูแล้วนะครับหรือที่ยังไม่เคยดูนะฮะก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับเพราะว่าหมากเปลือกตัวนี้เนี่ย ท่านที่มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอยู่ที่ไต้หวันก็จะรู้ดีนะครับว่าเขาจะใช้อมแล้วก็ขบเคี้ยวกันนะครับก็ช่วยได้หลายอย่างแม้กระทั่งเรื่องของทำความสะอาดปากเรานะฮะแม้กระทั่งเรื่องของการทำงานนะครับเพราะว่าก็มีส่วนผสมที่หลากหลายไปนะครับตอนนี้มาพูดถึงเรื่องการปลูกชนิดหนึ่งนะครับว่าความยากง่ายอยู่ตรงนี้นะฮะหมากตัวนี้เนี่ยปลูกง่ายมากๆนะครับ1ไร่ปลูกได้400ต้นนะฮะ1ไร่นะฮะปลูกได้400ต้นนะครับระยะห่างก็แค่2x2แค่นั้นเองมันสามารถปลูกแซมได้กับพืชทุกชนิดแล้วก็หลากหลายด้วยนะครับการดูแลนะฮะเราจะสังเกตว่าง่ายมากๆนะครับง่ายยังไงครับก็คือเราไม่ต้องดูประคบประหงมเหมือนกับพืชชนิดอื่น นะครับเราสามารถปลูกได้เป็น2ลักษณะนะครับลักษณะที่1นะฮะ เขาบอกว่าปลูกหมากเนี่ยมันสามารถปลูกเป็นแบบอาศัยฝนฟ้าเทวดาก็ได้นั่นคือลักษณะที่1นั่นคือเขาเรียกว่าปลูกธรรมชาตินะครับไม่ต้องไปดูแลมันแต่สิ่งที่ตามมานะครับคือเรื่องผลผลิตมันจะได้น้อยนะครับอีกมุมหนึ่งลักษณะที่2นะครับคือการดูแลนะการดูแลก็คือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเวลาเราทำเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับเราต้องเอาใจใส่อยู่แล้วถูกไหมฮะเพื่อเราอยากมีรายได้ที่ชัดเจนเราอยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนั่นก็คือเราต้องดูแลนะครับแต่การดูแลหมากเนี่ยมันง่ายนะฮะง่ายมากๆคือ1นะครับมันไม่มีในเรื่องของศัตรูพืชเข้ามารบกวนเห็นไหมครับ background ด้านหลังที่ท่านดูอยู่นะฮะมันสามารถปลูกทิ้งได้เลยปลูกปล่อยไปได้เลยนะครับ2การให้น้ำเนี่ยเราไม่ต้องให้น้ำอยู่ตลอดนะครับอาจจะสักอาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งนะในการที่เบื้องต้นที่มันยังไม่โตนะฮะเพียงแต่3วันแรกเราต้องให้แค่นั้นเองพอต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นเดือนละครั้งหรือ2ครั้งก็ทำได้นะครับเพราะว่าตระกูลหมากพวกนี้เนี่ยมันจะเหมือนมะพร้าวนะฮะดูแลก็ง่ายนะครับปลูกได้ทุกพื้นที่ นะก็สามารถทนแล้งได้ด้วยนะครับมันไม่จุกจิกนะเหมือนกับพืชชนิดอื่นนะครับเรื่องของหมาก แต่หลายท่านก็พอจะทราบดีนะครับว่าหมากเนี่ยมันปลูกง่ายดูแลง่ายและให้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องของการตลาดนะฮะการตลาดหมากเนี่ยมีความชัดเจนอย่างนี้นะครับ1ผมเองเนี่ยก็ได้สัมผัสด้วยตัวเองในเรื่องของโรงงานจีนที่เราไปดูงานมานะครับไปดูด้วยตัวเองนะครับว่าหมากปลายทางเนี่ยทำแบบไหนเอาไปทำยังไงบ้างแล้วเขาส่งออกยังไงตรงนี้ผมก็ไปดูมาศึกษามาท่านก็ลองไปติดตามในเพจดูได้นะครับ2สำหรับลงที่มีการรับซื้อนะครับผมเองก็ได้พูดคุยกับเฮียเจ้าของลงใหญ่ๆที่เขาส่งออกอยู่ตลอดคือส่งเวียดนามส่งจีนนะครับเขาก็ต้องการเรื่องผลผลิตไม่อั้นนะฮะต้องการเป็นอย่างมากนะครับสรุปว่าในเรื่องการตลาดเนี่ยท่านไม่ต้องกังวลแล้วนะครับมีความชัดเจนตั้งแต่เริ่มเพราะหมากตรงนี้เนี่ยมีมานานแล้วเพียงแต่ว่า ประเทศไทยเราเนี่ยพี่น้องเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปยังไม่รู้จักแค่นั้นเองว่าคำว่าหมากเราจะไปนึกถึงหมากกลมถูกไหมครับ แต่คำว่าหมากชนิดนี้ที่ผมกำลังส่งเสริมและที่มาไลฟ์สดให้ท่านเห็นในแปลงเนี่ยมันเป็นหมากอุตสาหกรรมส่งออกนั่นเองมันต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับ แล้วก็2คือเรื่องราคา หมากตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับปัจจุบันนี้การซื้อขายหมากตูดแหลมตัวนี้เนี่ยอยู่ที่20อัพขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับถ้าฮอตมากๆพีคสุดๆนะครับอยู่ที่40อัพเลยนะครับนี่ก็คือเรื่องของหมากตัวนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของหมากกลมเนี่ยอย่างที่เรามีข้อมูลกันหรือหลายท่านที่ศึกษาดูนะครับก็อยู่ที่ประมาณ7บาท8บาทอยู่ไม่เกินนี้นะครับเป็นหมากกลมนะครับเพราะว่าการตลาดหมากกลมเนี่ยค่อนข้างจำกัดขอบเขตแคบนิดนึงแต่หมากตัวนี้เนี่ยมันไปได้ทั่วโลกนะครับ ทางโซนของยุโรปก็ไปได้นะฮะทางอังกฤษรัสเซียอเมริกาก็ไปได้เพราะว่า เขาต้องการเหมือนกันนะครับเพื่อหนึ่งคือไปทำสีรถยนต์นะครับสีรถยุโรปรถเบนซ์รถวอลโว่รถออดี้นะฮะก็เป็นสีที่ละเอียดที่เขาต้องการใช้ครับก็ทักทายกันนิดนึงนะฮะก็สวัสดีน้องลิขิตขอบคุณมากฝากกดแชร์สักนิดนึงนะครับแล้วก็ทุกท่านด้วยนะที่ชมย้อนหลังหรือชมตอนนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมมาประกาศบอกทุกท่านรับรู้ว่าบริษัทเมทาลินพูนทรัพย์99จำกัดเราส่งเสริมอาชีพทั้งโกโก้ทั้งหมากนะครับแล้วเราก็มีการดูแลอย่างต่อเนื่องอย่างหมากณปัจจุบันนี้ผมเข้า2ปีแล้วนะครับที่ส่งเสริมแล้วก็ดูแลพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะหมากนะครับผมไปส่งเสริมที่สหกรณ์อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับโดยการที่ ผู้จัดการท่านก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่เปิดโอกาสให้กับบริษัทเมทาลินพูนทรัพย์เพื่อไปทำการส่งเสริมนะก็มีพี่น้องเกษตรกรนะครับปลูกกัน 40-50 ไร่แล้วก็ยังมีที่จังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงใหม่นะครับอันนี้ก็มีการขยับตัวกันอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวเรื่องการตลาดนะครับท่านไม่ต้องกลัวเรื่องการรับซื้อแล้วการขึ้นเราก็ไม่ต้องไปจ้างใครขึ้นครับเรามีทีมงานเข้าไปขึ้นฟรีให้นะฮะเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเขาจะไปขึ้นเก็บเขาจะไปดูว่าเก็บยังไงได้นะฮะเก็บแล้ว เน้นเป็นเรื่องของหมากสดนะฮะหมากสดที่ทำการเก็บแล้วขายเลยไม่เน้นเรื่องของหมากแห้งนะฮะสำหรับหมากตัวนี้ก็คือหมากสูงตูดแหลมหน้าขาวนั่นเองนะครับก็ฝากถึงทุกท่านนะฮะที่ สนใจอยากปลูกนะครับโทรเข้ามาพูดคุยกันนะฮะ 0969352462 นะครับหรือถ้าท่านสะดวกมีเวลาเข้าไปติดตามดูในเพจนะครับทั้งแอปฟ้าแอปแดงนะทั้งช่องต่อๆนะครับตรงนี้ก็ ผมมีโอกาสมีจังหวะผมก็จะทำการไลฟ์สดอยู่ตลอดต่อเนื่องนะครับช่วงนี้ผมต้องลงพื้นที่บ่อยนะครับเพราะว่าเราต้องไปรับซื้อในเรื่องโกโก้นะครับที่กับขั้วกันในเรื่องโกโก้คือมีการขายได้อย่างชัดเจนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ผมมาโฟกัสเรื่องของหมากเพราะว่าเราทำอยู่2 product อย่างที่บอกนะครับนี่ก็อยากจะฝากถึงทุกท่านนะครับที่สนใจอยากมีอาชีพนะครับเป็นมรดกให้ลูกให้หลานหรือว่าท่านที่เป็นข้าราชการเกษียณนะครับเราเองก็สามารถที่จะปลูกหมากตัวนี้ได้ดูแลง่ายมากปลูกแซมเลยครับมีโกโก้ก็ปลูกแซมแซมโกโก้ไปมีพืชชนิดไหนก็ปลูกแซมไปเพราะว่าหมากมันจะขึ้นตรงเหมือนเสาไฟฟ้านะฮะตรงสูงระยะถึง10 เมตรก็จะไม่มีอุปสรรคกับอะไรทั้งสิ้นนะครับ เขาก็จะออกด้านบนนะครับไม่ได้ออกด้านล่างหรือตรงกลางนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดดีของเขานะครับและส่วนที่2นะครับนอกจากท่านมีรายได้เรื่องของผลผลิตหมากแล้วนะครับเรายังมีในเรื่องกาบหมากด้วยนะฮะกาบหมากครับเราก็รับซื้อนะฮะไปทำถ้วยชามช้อนตะเกียบส่งเหมือนกันนะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเห็นไหมครับว่าเราจะมีรายได้ทั้ง2ช่องทางนะฮะทั้งเรื่องกาบหมากทั้งเรื่องผลผลิตนะครับสำหรับรายได้นะฮะประมาณการคร่าวๆนะครับถ้าเป็นผลผลิตหมากเนี่ยเวลาการซื้อเนี่ยเราซื้อเป็นยกทลายปาล์มเลยนะครับเราไม่ได้ซื้อเป็นลูกๆนะฮะยกทั้งทลายเหมือนปาล์มเลยนะครับสมมุติว่ากิโลละ20 บาทนะครับใน1ทลายเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ5กิโลถึง7กิโลอย่างเงี้ยท่านก็คูณเลยครับนะฮะเราก็เป็นรายได้ของเรา นะฮะ เพราะว่า1ไร่มัน400ต้นรายได้มหาศาลนะครับอย่างแบบขั้นต่ำขี้เหร่เนี่ย6 ถึง 7 หมื่นบาทนี้ถือว่าขี้เหร่แล้วนะครับถ้าอย่างดีสูงสุดเลยนะครับอยู่ประมาณแสนกว่าต่อ1ไร่นะฮะต่อ1ไร่นะครับเพราะ1ไร่มันมี400ต้น นะครับใน1ต้นเราก็สามารถมีรายได้จากเขานะฮะก็เยอะอยู่นะครับ1ต้นเนี่ยเก็บคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณ5โลนะ 4-5 โลถึง6โลเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นในการออกพอมาเริ่มแก่ตัวไปเยอะๆเนี่ยหมากก็จะเริ่มมีผลผลิตมากขึ้นจะดกมากขึ้นนั่นคือรายได้ที่เราต้องได้เหมือนกัน นะฮะ ฉะนั้นความชัดเจนก็อยู่ตรงนี้ในเรื่องการซื้อขายในเรื่องการตลาดในเรื่องรายได้ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเพราะว่ามันก็มีมานานแล้วเพียงแต่ว่าพี่น้องคนไทยเราและเกษตรกรเนี่ยเรายังไม่รู้จักหมากตัวนี้แค่นั้นเองเขาเรียกเป็นหมากสูงตุ่นแหลมหน้าขาวนะครับเรายังไม่รู้นะฮะแล้วก็ที่ผมส่งเสริมเนี่ยก็เป็นพันธุ์โกอินเตอร์นะครับที่เราเนี่ยส่งเสริมมาถึง2ปีนี้แล้วนะเรื่องของหมากนะครับก็ฝากท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์และท่านเข้าไปดูในเพจนะครับเขาเรียกเพจบริษัทนะครับทั้ง search เข้าไปดูนะฮะแล้วพิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อ ของทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์99จำกัดนะครับเราก็จะเห็นแล้วก็เข้าไปดูนะเข้าไปค้นหาศึกษารายละเอียดนะครับหรือว่าถ้าท่านที่ไม่สะดวกนะครับโทรมาพูดคุยโดยตรงได้เลยนะฮะ 0969352462 นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษาทุกเรื่องทุกช่องทางนะครับโดยเฉพาะอาชีพที่ทางผมทำการส่งเสริมมาถึง6ปีนี้นะฮะโกโก้กับหมากสูงตูแหลมโกอินเตอร์ฝากเรื่องโกโก้นิดนึงนะฮะพี่น้องเกษตรกรที่ชมไลฟ์สดหรือชมย้อนหลังนะครับที่ไม่มีที่ขายเรื่องโกโก้นะฮะโทรเข้ามาหาผมได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่บอกนะฮะ 0969352462 นะครับเรื่องโกโก้นะฮะทั้งเป็นโกโก้สดเป็นโกโก้ตากแห้งโทรเข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วเราก็จะลงพื้นที่แล้วก็ไปหาท่านนะฮะเพราะว่าผมเองก็ทำอาชีพนี้มา2 product อยู่ตลอดนะครับโกโก้กับหมากสูงตูดแหลมนะครับนะอันนี้ก็ ถ้าเกิดว่า อยากจะรู้ลึกมากกว่านี้นะครับรายละเอียดปลีกย่อยก็โทรเข้ามาพูดคุยกันนะฮะวันนี้ผมเองก็อยู่ในพื้นที่แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางวันนะฮะแดดก็ร้อนนิดนึงนะฮะก็อยากจะ ฝากถึงทุกท่านติดตามกันเยอะๆแล้วกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านด้วยนะครับมีโอกาสจังหวะเหมือนกันนะครับผมก็จะไปทำการไลฟ์สดแล้วก็ลงพื้นที่ทั้งโกโก้ทั้งหมากนะครับอย่างต่อเนื่องนะเพราะผมทำแบบนี้มาต่อเนื่อง6ปีแล้วนะครับและฝากไปถึงท่านอภิมหาเศรษฐีทุกพื้นที่ทั่วโลกนะครับที่อยากจะปลูกหมากท่านมีที่ 1,000 ไร่แบ่งมาปลูกสัก500 ไร่ก็ยังดีนะครับหรือท่านที่ สนใจนะครับในเรื่องของการที่รับซื้อผลผลิตในเรื่องโกโก้กับทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์ก็สามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะครับเรายังมีโอกาสและยังมีช่องทางอีกหลากหลายนะครับที่ ผมต้องทำการออกสื่อทุกช่องทางนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีความตั้งใจทำและมุ่งมั่นนะมาถึงตอนนี้6ปีนะครับฝากนะฮะฝากเน้นย้ำนิดนึงกดไลค์กดแชร์กันนะครับแล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่จะเป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็โชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผม